อะไรอะ What อย่าบอกนะว่า เตรียมตัวได้เลยครับทุกผู้ชม เอาละครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้อยู่ผมอยู่กับเกมอะไรไม่รู้นะครับ เพราะว่า เข้ามามันก็เอ้ยปิดก่อนดิอืมอ๋อเขียน E ไว้ตัวใหญ่เลย ยังไงต่อ โอเคนี่โน้ตนะครับ Evil up to E ใช่ไหม อุ้ย ไปเปิดประตู ย่านะอย่าเข้ามาใกล้กูนะ วัดประตูเปิดเอง เฮ้ยประตูเปิดเองเอ้ยแล้วกูมืดขนาดนี้ไงก็กูกล้าเดินจริงเหรอ โอ้โหแล้วมึงเอา flashlight ไว้ตรงนั้นทำไมวันนี้ เรื่องแมงทางกับมืดชิบหายเลยนะ โอเคเหมือนเราจะต้องไปห้องครัวนะครับเพราะว่าไฟฉายกูมันอยู่ตรงนู้น แล้วประตู ประตูแม่งเปิดเองได้ไงวะเนี่ยโอ้โหแล้วเกมแม่งมืดสัสๆโอ้เกมแม่งโคตรมืด โอ้โหห้องครัวอยู่นู่น แล้วบันไดทางลงมันอยู่ไหนก่อนอันดับแรก อันนี้บ้านเรานะครับโอเค เกมมึงมืดมาก อุ้ยโอ้โหหุ่นตกใจเลย อันนี้ห้องใครไม่รู้อ๋อบันไดลงอย่างนี้ อันนี้ห้องห้องปิดนี่ห้องอะไรวะเนี่ย โอ้โหมืดมากไอ้เหี้ยมืดสัสๆอันนี้อะไรห้องน้ำ มันก็มืดไปไหมวะ คือมุมมองนี่คือแบบโคตรมืดอะ flashlight เขาบอกว่าอยู่ห้องครัวนี่ไงเจอแล้ว แล้วกดอะไรเปิดวะกด F อ้าว ฉันน่ะไม่ชอบความมืดเลย มันหยาบ มันมองไม่เห็น แล้วมันก็ซึมได้ทุกที่ก็เฮียแหละ บักเปล่าวะทำไมกูเปิดไฟฉายไม่ได้ ทำไมกูเปิดไฟฉายไม่ได้แล้วทำไมมียาเต็มเลยเนี่ย เป็นโรคเป็นหาอะไรหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ย what Oh my god อยู่ดีไฟก็ติดนะฮะ บ้านมึงไม่มีสวิตช์ไฟแท้ๆมึงมึงเปิดไฟติดได้ไงเนี่ย เราขึ้นไปชั้นบนนะครับ ห้องเราไฟไม่ติดฮะ รู้สึกไฟจะติดมาทางนี้ คือตอนนี้ผมพยายามหาทางไปต่อนะ เฮ้ยอ้าว อ้าว เดี๋ยวขอลองใหม่ดิ แป๊บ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  ประตูเปิดอ่ะฮะ กูรู้แล้ว อันเมื่อกี้ไอ้หนังสือเมื่อกี้เว้ยมันคือหนังสือออกเกมแน่ๆเลยชิบหายเลยแล้วกูเผลอไปกดใช่ไหมเนี่ย หนึ่งหนึ่งเก้าศูนย์ส่งพิซซ่าครับ ขอพิซซ่ารสชีสหน้าสับปะรดหนึ่งที่เอานี่ไง ไอ้เฮียเอ้ยถ่านมึงอยู่ตรงนี้กูก็เดินโอ้โหกูเดินรอบประเทศไอ้ชิบหายอืมโอเคกูได้ไฟฉายแล้วกูเอามาทำอะไรหรือ อ๋อไม่ออกเกมไหม ก็คือตอนนี้เราได้ไฟฉายนะ ให้ทำอะไรต่อ อ่ะฮะ ก็คือ โอเครู้สึกว่าเราต้องไปที่ living room นะ ประตูที่ living room นี่เนี่ยเดี๋ยวนี้ก็ได้ไฟฉายเนี่ยดูดูเอาเองแล้วกันอ่ะเขียนอย่างนี้เลยอ่ะแล้วแบบผมรู้ว่าแบบตอนนี้มีไฟฉายคือมัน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 เห็นลำบากอะไรคือผมไม่เห็นด้านบนเนี่ยแล้วผมก็กดเลยโอ้โหแบบอะไรของมึงวะเนี่ย กูถามจริง อย่างนี้ก็ได้เหรอวะต้องไปที่ อ่า living room ต้องไปที่ห้องนั่งเล่น ห้องนั่งเล่นเหรอวะ นี่เหรอ อ่ะเปิดไม่ได้ The door is locked ไฟฝั่งนู้นไม่ติดเลยฮะ นี่เปล่าวะกุญแจ นี่ไง The is อ๋อได้เลย ไม่ใช่ดิมันบอกว่า I will back to sleep ก็คือกลับไปนอน อ่ะ มึงต้องให้กูเดินวนไปวนวนมาทำเหี้ยอะไร อ่ะ ปิดประตูไปนอน หืม อะไร What What the heck เกิดอะไรขึ้นวะ แล้วเหมือนกับอ่ะกูกดแท็บไม่ได้ คือไง คือไงก่อน คือกูต้องเดินวนไปวนมาในบ้านอย่างนี้เนี่ยนะ นี่ไงมีโน้ตอยู่ตรงนี้ แสงไฟด้านบนเปิดเหรอ อ๋อ เหมือนจะมีคนปิดประตูห้องนะครับ อ้าว มีคนโทรมา เอ้า ไม่มีใครไม่มีเรียกหมายที่ท่านเรียก อย่างแรกเลยคือไฟฉายเนี่ย หายไปไหนวะมึงเก็บไว้กับตัวไหมเนี่ย กุญแจเหรอวะกุญแจมันก็ควรจะอยู่ที่เดิมมั้งนะเอ้าไม่อยู่ที่เดิม อะไรวะ อยู่ชั้นบนหรือเปล่า ทำไมมีเก้าอี้มาวางตรงนี้วะ What อะไรวะ เก็บมาละ อย่าบอกนะว่า จะมี บางอย่างมา จำ ไม่มีฮะ ไม่มีฮะ โอเคนั้นเรานอนดีกว่า เอ๊ะ ทำไมหนังสือกับเกมมันย้ายมาอยู่ตรงนี้วะ อะไรวะเนี่ย เอ๊ะ ตอนนี้เหมือนไม่ได้เขียนแล้วอ้าวมีไฟฉายให้กูด้วย พายุเข้าเหรอวะ โหไฟติดทั้งบ้านเลย เอาประตูเปิด เอาตุ๊กตาหายไปแล้ว What เกิดอะไรขึ้นวะ ประตูนี้ขึ้นสนิม ฮะ ตอนแรกมันยังดูใหม่ๆอยู่หรือเปล่าวะ อะไรอะ มีจดหมายด้วย มีจดหมายนะแต่กดอ่านไม่ได้นะ โอ้ย เวลคัมก็ไอ้นี่ เอาประตูข้างนอก What What the heck ประตูห้องครัวด้านหลังเปิดเฉย อะไรอะ อ๋อเนี่ย open the go to นี่จะเป็นลูกคุณแม่ปะทำไมห้องนี้มันเปิดวะ What the heck ห้องใต้ดิน อันนี้คือห้องใต้ดิน ตอนแรกห้องใต้ดินมันเปิดไม่ได้นะครับ ฮะ อะไร เราเข้ามาทำไม ก็คือห้องนี้ถูกเปิดแต่ไม่รู้ว่าเปิด เฮ้ย โอ้โห เมื่อกี้มีคนอยู่ตรงนี้ด้วยล่ะเธอ ปิดไว้ก่อน เมื่อกี้มีคนมายืนมองเราด้วยอะเธอ เมื่อกี้อะ เฮ้ยรอยเลือด What เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เอ้า เปิดได้แล้วห้องนี้ What the heck ห้องเด็กเหรอ ฮะ นี่เรามีน้องชายเหรอ น้องชายน้องสาวอะไรอย่างงี้ปะ เฮ้ย มันจะดึงไอ้นี่ไม่ขึ้นว่ะ ยังไงวะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่า เปิดแบบเอียงข้าง อือหือ เราเข้ามาในนี้เพื่อมาทำอะไรสักอย่าง โอเค เฮ้ย ประตูนู้นเปิด ประตูไหนวะ ประตูด้านล่างหรือประตูนี้ ถ้าเป็นประตูนี้มันเปิดอยู่แล้วนะ ประตูด้านล่างแน่ๆเลยชิบหายเอ้ย โอ้ my god เล่นนี่เริ่มกลัวจริงๆนะเนี่ย รู้สึกว่าจะ ห้องน้ำ ห้องน้ำไม่มีอะไร โอเค ประตูนี้เปิดเหรอ อุ้ยอะไรวะ ฮะ อะไรอ่ะ ฮะ เมื่อกี้กูหยิบอะไรมา คือเรายังไง คือผมไม่รู้นะเมื่อกี้ผมหยิบอะไรมา แต่ห้องเมื่อกี้มันมีเลือด โอ้ ห้องนี้เหรอ กุญแจห้องนี้ปะ เฮ้ย What the heck อะไรอ่ะ เข้าห้องก่อนเลยกู หรือเขาต้องไปเข้าไปหาเขา สวัสดีครับคุณ คุณคือใครครับ เอ๊ะ What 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 the heck แล้วนี่ใครก่อนเนี่ย เหมือนเป็นคุณแม่เหรอ แล้วในห้องเรานี่ทำไมมี แล้วหมาบ้านกูหอนด้วยไอ้ยา บิวบรรยากาศสุดๆหรือว่าเราต้องเข้าห้องนี้ ไม่น่าใช่ ลงข้างล่างเหรอ โอ้โห ข้างล่างนี่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อือแล้วเน้นที่ตูดนะ ต้องเน้นที่ตูดเท่านั้นนะ เวลข้ามยังอยู่นะ อยู่ดีบ้านหมา บ้านผมหมาก็หอนเห่า ประตูปิดหมดเลย What คืออะไรวะ คืออะไร นี่อย่าบอกว่าจำสแกร์ หรือ หรืออะไรไง คลายปมปริศนา ฮะ อะไรอะ What อย่าบอกนะว่า เตรียมตัวได้เลยครับทุกผู้ชม ผมขยับไม่ได้แล้วนะ ผมขยับไม่ได้แล้วนะทุกคน ผมทำอะไรไม่ได้แล้วนะเออ เสียงรถตำรวจ ฮะประตูธรรมดา ฮะไม่มีห้องอะไร What What the ฮะ คืออะไร คือ อะไรเนี่ย ฮะ คือคือ เหมือนไม่มีใครอยู่บ้านไหมครับ มีครับ มีครับแต่เปิดไม่ได้ครับ เขาพยายามทางประตูเข้ามานะ เดี๋ยวเราลองลงไปในห้องใต้ดินสักรอบ เผื่อเจออะไร โอ้ไฟฉายก็สว่างได้แค่นี้จริงๆเลยเนี่ย โอ้ออกทางนี้ โอ้โห คือตอนนี้เราออกมาแล้วเหรอ เหมือนเราหนีตำรวจนะ กูรู้แล้ววิธีวิ่งของเกมเฮียนี่ก็คือกดชิปครั้งเดียวแล้วแม่งแบบ มึงไม่บอกกูแต่แรกล่ะ กูนึกว่ากดค้าง แล้ววิ่งได้แค่นี้ด้วยโอ้โหตัวเรา มันรีบจะจัดอะ เสาประภาคารเหรอ หรือว่าเราต้องหนีลงเรือจริงวะ เฮ้ยอะไร เอ้าตื่น What วนลูปเหรอ วนลูปเหรอเอ้าวนลูป ตอนนี้โน้ตอยู่ข้างล่าง คราวนี้โน้ต ไอโยนอต Little Game อ้าว ก็น่าจะจบแล้วนะครับกับเกมนี้ที่เหลือก็แค่แบบวนลูปกลับมา อันนี้เราก็วนลูปกลับมานะ เดี๋ยวเราก็รับมือถือ เนี่ย นี่อันที่เราไม่ได้ฟังเนี่ย อันนี้เป็นเสียง โอ้โหยังหลอน อือหือ เสียงหัวเราะเหรอวะ ก็อย่าไปเสียงหัวเราะแทนอ่ะ อ๋อนี่ไง อ๋อ ก็คือจบไว้เท่านี้เลย อ๋อแต่ตอนนั้นผมไม่ได้ฟังไงตอนนั้นแบบ <laughs> ได้ยินเสียงไอ้ตืดๆอ่ะ แล้วก็จบเลย โหมีเสียงหายใจคนอยู่ในนี้ โอ้ อืม ก็โอเคครับท่านผู้ชมนะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าดีกว่านะครับว่าจะเป็นเกมอะไรสำหรับเกมนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่เชา
Hello, it's me. I live across the street. I can't believe we finally get to meet. It's hard for me, I'm just a weirdo kid. But hopefully, you're gonna talk to me. Sitting on the porch, wonder where you are now. Sipping cherry coke, hoping that you'll come around. One more cigarette, dreaming of Hollywood lights. Trying not to fail, but the night just felt so damn right. We were laying on the bedroom floor, young and reckless together once more. Take my hand, we're unstoppable. Follow me, I'll make it better. Promise me we'll last forever.